เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมา ลูกพระธัมวัดพระธรรมกายสตอกโฮล์ม ประเทศสวีเดน ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระ ตามเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีของประเทศสวีเดน พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายผ้าป่าเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตร ดอกอ้อ มีนิสัย กัลยาณมิตร อินทรา กิติโกเศศ และกัลยาณมิตร กษมา อีริกสัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร สุวรรณา รอดอิน และกัลยาณมิตรเตียงทองซอมกระโทก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรบังอร พลต้น และกัลยาณมิตรนพเก้า เอี่ยมอนันต์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตร สุภกัญ ยวนจิตปิยะ นำกล่าวคำอธิษฐานจิต และนำกล่าวคำแผ่เมตตาค่ะ และในโอกาสนี้พระมหาเฉลิมชัย ฉันทชโย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสตอกโฮล์ม ก็ได้เล่าถึงอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระ ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยหลวงพ่อธรรมชโยได้กล่าวไว้ว่า อยากให้ลูกๆทุกคนได้บุญเยอะ ไม่อยากให้ขาดในวันอาทิตย์ต้นเดือน ไม่อยากให้ตกบุญ ปีหนึ่งก็มีเพียง สิบสอง ครั้งเท่านั้น ด้วยความสำคัญนี้ทุกท่านจึงไม่ขาดในการมาสั่งสมบุญร่วมกันในวันอาทิตย์ต้นเดือน ทั้งยังตั้งใจจะทำหน้าที่กัลยาณมิตร ไปชักชวนเพื่อนๆมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระในเดือนต่อๆไปอีกด้วยค่ะ จากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน